ว่าสิไปเล่นงงการเบมีรถไปเล่นสงการเนาะนั่นเลยครับรถจักเป็นบอกเป้นค่ะฮียนเลาเฮียนเล่าใน้งจะหนีมาครับรถจักเป็นแน่ทำไมอันนี้เขาจะเอาหายซื้อขนมด้วนี่ล่เอาหาซื้อขนมตัวนี้มเมนขนมใหม่นี้สามสิบพันเนานะเอาไปซื้อขนมด้วยเอ นอ๋อเนี่ยอาจจะบังเช้าก็เลยโอ้ยไปอยู่ทางหนา้าเพื่อนเป็นอไดเลยดีเป็นอะไรขึ้นรถอยู่ลางเสาอยู่กามีผู้เบาแล้วว่าจะพาเอาเด้อผู้เบาเดอ้อยันมีผู้เบาจะหน่อยยนันผู้เบาหมักจะได้ผัวได้จะหน่อยได้จะอยากได้ผัว,วไหวบ่๊ะ<อ>ยันว่าอยากได้ผัว,วไหวพี่นอ้องเไย บายดีน่ะวานะสาวพูลุงแม่ป้าเบอร์จุกูจุคนโดยโดยโดยเบอร์จุมองจุบอนนะเพื่อนเนาะว่าอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศหรือว่าอยู่ทางทางลาวเฮานัมเนาะมื้อนี้ชาวุไทยจะไปเรียนชงการบ่ไปเรียนช่องการน้ำข้าวจะว่าขึ้นเฮือนใหม่ฉลองแม่เห็นบ่ยังว่าฉลองโอ้ยยาแหละบ่เอ้ยมีเห็นอยู่กับบุญพ่อตายเลยบุญแล้วเนาะจ้าไรชั่มนี้ถือว่าบุญแล้ว ได้แล้วห้องน้าพอนกระเซ็นหายเลยสาวผู้ไทยก็ดีใจแล้วที่เห็นซัมนี่ค่ะได้แชมป์นี้ก็คักแล้วองค์กันง่ายไปเนาะไปกินข้าวได้แล้วกินมาแล้วมันจะไปให้นังเลีก่อนโอเคโอเคไปให้นังเลีก่อนพี่น้องเลยไปให้นังเลีก่อนข้าเจ้าพักกินเบียร์เอ่งๆอยู่พังพุนณลุยคือเปลี่ยนแท้นังเลยนี่ ปาโทรพี่น้องเลยปาโทรพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องแน่สบายดีปา,าคือเปื่อนแท้นี่นะเรียนชงการบ่อืเขาเรียนชงการเขาท่าอันนี้ใช้ชแก้มบอหรือเปล่าปาโทเรื่องกเปาติดบ้างเขากินเบียร์เแค่นั่นบ่เจ้าคือบ่ไปกินน้ำเขาเมยเมย์แหละ เมื่อแห้งบ่น้องเจ้าอย่งอยากขายน้องใหบ่ปะบอฮะจะหายละไม้บาลี่เออหายละไม่บาลีน่น้องหม่ย,ยังไงนะม้หุ่นฮะไม้หุน<ะ>ห่นน้องม้หุน่แบบนเ <c oughs> จอกลายป้บ่เฮือนไม้อยากได้บ่อยากได้แต่บ่มีฮะอยากได้อยู่บ่มีเงินบ่มีเงินติดหนี้ไวไก้ก่อนได้บ่บ่หูเอาบ่าติดหนีก้ก่อนเอาบ่ เอาแล้วเอาเลยพี่น้องเลยพ่อจะไปไหนนะไปรับจ้างพ่อจะไปรับจ้างโดยซื้อเข,าขอ่าซื้อเข่าเข่ามดแล้วมันบอกมดแล้วเขากินนั่งเลือกมดแล้วพี่น้องเลยหมดอะไรนี่หมดบอดดิ้ตัวบอดดิ้ตัวจะไหนกันบ้างครับพ,พี่ เป็นยัง,างออยากเยบ่ช่วยจะนายเยอะมกเนือสิขายบนโอ้ไฮบ,บอลบอลีกินชื่อโอ้งาม้ยมาดูยนเนอี้กรป๋าอะไรใ่นอย่อเอกินเลล่าไ่ได้ชื่ออขชื่อด้่าเล่าทไมดู กินชื่ออกกินบล็ดเบล็ดออกไปนอกก็ไปหดหน Jamie, ักยี no ah ่นอกก็บอฮะบัมีรถไปบัมีรถไปโอ๊ยเราขี่รถเป็นบ่จ้านายเป็นดูเลยขี่เป็นเมื่รถไม่เศร้าหนิเขากินเบียร์บ่้มงไหมชานี่กินเบียร์เจ้ากินน้ำเขาอยู่บ่เออน้อยนึงก็กินเบียร์เป็นอะไรกินเข้าไปเป็นอะไรบอกดิ เมาบอกบอเป็นอะไรให้เป็นเลยบอจะกินเข้าไปมันเป็นอะไรอาการมันมันอยากม้วนอยากเต้นบอกโดยช่องเล็กๆอันนี้ก็เสื้อแต่ยเอาให้มื่อนานได้ชักอยู่บ่นี่ฮะยุแกชักอยู่บ่โดยสงการมีแต่เบาลลี่และบริพักเบาลลี่บริพักเลยสงการ ว่าสิปเ,าปเ,าเ,เป็นเรีนงชงการบ่มีรถเป็นเรียงชงการเนาะนั่เเนเลยครับรถจักเป็นบอกเป้นค่ะเฮ้ยเฮียนเลาเฮียนเอ้าในงานจเจนีีภัยครับรถจักเป็นแมสทำไมบอสอันนี้เขาจะเอาหายชื่อขนมเด้วยนี่ละเอาหายชื่อขนมตัวนี้บ่๊มเปนคันน้องใหม่ตัวนี้จ้ามจิพันเนาะเอาไปชื่อขนมเด้ะเอ๊ นเราจะบังเช่ากันแล้วโอ้ยไปอยู่ทางหนาเพื่อนเป็นอะไรดีเป็นอะไรขึ้นรถอยู่ลางเชาอยู่เขามีผู้เบาแล้วว่าจะเผาเอาเด้อผู้เบาเด้อออยันมีผู้เบาจะหน่อยยันผู้เบามากจะได้ผัวได้จะหน่อยได้จะได้ผัวไหวบ่ยันว่าอยากได้ผัวไหวพี่น้องเลยอันนั้นได้สอบไปใช้คือบริเวณมาเร็งน้ำจ้าเงินรังไงเพ่นไปพรไปพรดีใช่พ่นเพิ่นนั่นชาวภูไทยนะ Oh. ตู้ไพะนะนนะมมครับจะเปิดนะตู้ไพะตู้เขายืมยืมไม่ได้ใช่โอ้โหมวหนเนาะเขาเจาะ,ะจาก,กินเบี้ยเนาะมวนเนาะจะนอนจับกระชีพไปผ<ป> oh, ่อนบอไปบอไปไปบอโอ้กระชีพไปผ่อนใช้รองผ่อนเบื้องบนผ่อนแบบไหนเอาเบิ้งเอาเบิ้งหน่อยนึงเอาหน่อยนึงนะ่า <c oughs> เอ้าผ่อนให้เบิ่งหลักอาย เอาละกายยัง <c oughs> พี่ไปหันหนาวเพียงจะมีคนหนหนาพี่ไหมเยอะอันนี้ด้เยพอ่อน้องาอยย่บบอฮะพอนว่าเป็นบอ <c oughs> จะไปเดิไปหาหนมใหม,มาขาเดินบนนโนมัยย่าน,น <c oughs> <c oughs> ย่านยัง <c oughs> <c oughs> ย่านคน <c oughs> ย่านคนคอยยุบคนย่ตลาดคุณฮะ ดังบอกไม่บอกไม่เขาเห็นยังเขายุบคนเขายุบไพเขาจับคนบอกจับคนแบบใดคนขายละไมเอาเขาจับคนขายละไมจับเห็นยังเขาจะขายได้เงินฮะเขาขายแบบไดวะแบบไดวะเข้าใจว่าดูเจ้านะเอาบอกเอาบอกจ้าว่าเจ้าว่าภาษาลาวเป็นเอาเปล่าดูโอ้ เคยจะบอกอยังเขาจับคนคลายลำไยอีกยังโอเ้เอาว่าวหรือแม่ไปเลยแต่ละเอ้เอ้าฉลุ่ยฉ <c oughs> ลุ่แล้วนี่ผมไม่ใช่หูยังเลยนี่เจ้เาคือว่าวเขาเขาจับคนคลายลำไยบ่เขาจับไครแหละคลายลำไยนะนขนเขาลักบกุหรี่เขาเขาลักบกุเลยเห็นยังเขาลักเครื่องเขาเจ้าบอกบอเกเขาคลายคลายลำไยเขายุบ ขายโน้ใหม่เขายูเขาคือจับขายโน้ใหม่ใช่ไหมเขาคือจับขายโน้ใหม่บ่จับติเขาขายจะได้เงินขายคนในเออเขาขายคนบังทาสดนะเขาขายคนบอกเขาขายย่ใช่ขายคนนะบ้าคนคุณปวาใจเราบอกยังวะเมาบอลเลนะเมาแล้วเมาแล้วเอาบอลเลย เจ้กจากินจักจอกอะไรเบียร์หนาหาจอกแล้วฮะหาจอกไงา,าจอกเลยโอ้โอโอเมาแล้วเลยเทราหนึ่งจักนิ้วนี่ชองนะปานเอานับเลขบโเป็นขึ้นนับเป็นใช่<ห>อันนี้ด้วยนใช่ฮะหนักเป็นในพนับเลขเป็นในพี่น้องเลยไม่ว่านับเลขบโเป็นเมนี้เบิดบดบิดมื่อล้วจะเจาะไปกินอยู่นนหันเนาะเลโอแม่เจา้าคือบอแม่เจ้าไปเจน้ำ อน้องหาไปขายรถเราใหม่นะเขาเจ้าโบจับดอกเด้อเขาเขาเขาเจ้าจับเด้อกบอลลีเด้อโทรหาบอลลีเด้อเขาจับเด้อเออเขาท้าเอาใหม่ขายดำดวงชงดวงคนโบจับเด้อลูกระวังระวังยางน้ำทางระวังรถต่ำเด้อหน่องไม่ใช่ปะวิลี่เขาว่าจะเอาเสื้อผ้ามาแจกเนาะแต่ลืมไม่ทำให้น้องเลย ไปเช่าเช่าผ้ามาแจกก่ะมันโมมีคนจัดเครื่องพอบิลลีกลับมื่อบานกับบุญไหว้น้ำเบียกกำงานนี่พี่น้องเอ้ยนี่กับสงการกรับบิลลี่ใช่ไหมเมื่อวานนี่กงบิลบลี่มืัอซื่อนี่กับบิลลี่ไม่ได้นั่งนั่งกินตอนเด็กน,น,นั่นนึงหลักก็นอนพี่น้องเอ้ยทั้งเวรนกรบรับไปรถหนามรถยังทั้งใช้เลยบิลลีพอปีนี้มันถึอปีที่บิลลี่ลำบากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้ฮะแบบมันแบบเริ่มก้อนอะไรน,นะถือพ่อรถตำแน่บัานนี้ไม่มีปัญหาหลายอย่างแน่ก็มีปัญหามาเลยพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นปีช่วยของบิลแลปีนีีพ้พ่น้้อองเย อะไรกับเบิดให้เบิดไปน้ำปีเก่าพูดแล้วบิลลี่เขาขึ้นแล้วกุยนอนเลยเนาะกุยไข่แฮนบารีบอ่ะเอาพู้นี้คือบัวเขาคือบัวท่าแก้มให้นี่นะพู้นี้คือเลยท่าแก้มผู้บ่าวบัวแแถมให้ผู้บ่าวบัวแแถมให้นี่อย่าบอกผู้บ่าวแถมให้เมาบ่ะคือจนกอดรักเลยพี่น้องจนกอดรักไลยยันยันล่มบ่เลย ยันล่มแล้วบังชงพี่น้องเลยชาวบ้านขาเจ้าลินกินเบียร์อยู่บ้านนองคูนเนาะแต่สระมาานี้แหละเฮื่อนเชาพุทไทยตึม้มตึมอยู่ตูต่พี่น้องเลยขาเจ้าเต้นอยู่เดินนะบ่เออเออขาเจ้าเต้นอยู่เดินมันบังอันนี้ไว้พี่อน้องเลยบังหัวยู่ไว้ก็คือสีเป็นตะมัวนี่เนาะอืนังเลยกาว่าครับเป็นอยู่เนานะรถจักรเนาะดีแล้วขันครับเป็นพี่อน้องเลย จะเสิได้พาพ่อพาแม่ไปหาหมอหาหมอจัก,กัยานจะบวมเพมาเพล่แล้วะละบอกชวนพักจะแห้งบริเบิ้งแล้วบอกคุ้มเหือนในเบิ้งอยู่บ้จาจักัยานเพลแล้วเพลแล้ว <c oughs> โชวขาดเป็นยังอีกบันีตนแ,แตกตีนแตกน้ำหนักเกินพอจักตีนคือแตกยค่น,น้ำหนักเกินนั่นแหละอืมพี่น้องเลยเอาพากันไปเรียนปีใหม่ใช่ไปบางช่วงคือชีเมาอะไรซึ่งเลยเนี่ว่ายังบอกเลยนี่นะเมาแล้วนี่นะพี่น้องเลย กินเบียร์อะไรนี่เมาแล้วเอาพากพันไปเล่นใช่รึเอ้ยเพื่อนังร้อยก่อนพี่น้องเลยมเมาแล้วชึ่งเลยพี่น้องเลยมิลี่ก็ขึ้นจากกงวายยังเลยเขายุบก็ตามมน้ำใหม่เป็นยังขาเจ้าคือไปขายน้ำใหม่ข้าเจ้ายุบคนขายน้ำใหม่ก็เลยงงว่า,ย,าย,ยังคือยุบพี่น้องเลยสตางก่อนเนาะบอสอ,อันอันน้ำล่างเหรอว่าล้างมือหรือ่า เอพี่น้องเอ้ยเนี่ทั้งฝุ่นเพิ่งกำลังคนใหม่เฮือนเพิ่นโอ้พี่น้องเอ้ยไม่เถอะนะเราคนใหม่เราอยู่ใต้ต้นเราแม่น้องฟิวเนาะเฮือนเราหม่างออกแต่บอลน,นีพี่น้องเอ้ยง่ายแต่บอลน,นีไปอยู่บอลน,นั่นเราคนใหม่ไปโฮบไหวใหม่ลรวพี่น้องเอ้ยเอาไว้ดังพื้นดังยังอะไรพี่ลีกับอีต้นเราอยูส่สงสารเราอยู่พี่น้องเอ้ย น้องฟิวแล้วชงสารน้องฟิวแล้วเนี่ยขาจาพากันคนเก็บไหม่กอบใหม่เกา่าเขจาะวะ่าเฮือน,ให,หอนใหญ่เฮือนกระใหญ่บ่แล้วซ้ำม,มันไปบ่ได้พี่น้องเลยมันมีคนยกขี้เป็นบ่รอ้อยรถถีบขี่มึงดูลูกขี่มึงดูอ่ะขี้เบิง้งใช้เครื่องจักขีบยงุงขนาดนี่หันดิหฮันดิ้ใช้วาบ่เป็นเป็นอะไรช้ำน,นั่นน่ะพป็น้องเลยซื้อว่าขี้เป็นแล้วแบบนั้นกองน้ากึงหักสำนักมึงเนาะ โอ้ยจะเป็นสะอาดพี่น้องเลยฮักซ้ำกอกน้ำกันพอเย็นในเด็กมาเนาะพวกนี้พี่น้องเลยเพิ่นกะผัวเพิ่นกะมานอนนั่มนอนอยู่ในในนี่แหละพี่น้องเลยสบายน้่มกะหักน้่มฮักแล้วเด็กเลือดเด็กเลือดมือชงก็มาได้เลยน้่มกินสุกะฮักเลยเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยสงการเนาะปีนีก้ก็โอ้ยอะปีหน้าจังเลน่นบิลลี่กับพี่น้องเลยพวกเราเอาปีนีนน้เนาะบิลลี่ก็สชิเล่นสงการจังเล่นน้ำพึ่นอยู่หักเบิดเงินเบิดคำแน่พี่น้องเลยบเบิดเงินนบิ้ดคำนำ้ำน้ำพอนำ้ำอันนี้แหละหักซาพอน้งแท่มืออื่นนี่กอ่ะตอนเศร้าสิริขึ้นไปชงพอ,อยวิเวียงจันก็จะยึดกลับลงมาพี่น้องเลยแลว้วก็สิตังใจเฮ็ดคลิปเนาะบิลลี่ก็สิตังใจเนาะเฮ็ดคลิปพี่น้องเลยออกไปชู YouTube, ยูทูให้ผู้รักผู้ใหญ่พันในเบิ้งนอกคำไนทีวิลลี่ว่าวุชุภาพล ข้อบุ้มบัวนั่ก็ต้องขอโทษข้อไผ่น้ำพุนยาเจ้าจบุญทุกท่านได้เป็น้องเลยได้กระกรับขอโทษข,ข้อไผ่และลายได้ตแตก,กคำใดบชูชาผาดทุกคนเนาะเอาสำหรับที่นี่ขอลาตัวไปก่อนเด้อผิดพลาดจะไหนขอโทษข้อไผ่ยังเป็นสีประศุกุคุณเป็น้องเนาะสบายดี